และชีวิตฉันเชื่อว่ามี ในที่สุดวันนี้ก็ได้พบสักที เหมือนดังความฝัน รักแท้จริงคือคำที่รอมาเนิ่นนาน ขอบคุณคนบนฟ้า ที่ให้เธอมาเจอฉันให้ฉันมีเธอ สองเราได้พบกัน ชีวิตฉันได้แปลเปลี่ยน จากนี้ฉันขอสัญญาจะมอบใจไว้ก็รักเพียงแต่เธอ ความรักเธอที่ให้มา อยู่เหนือกาลเวลายังมั่นคงทุกอย่างเสมอ จะรักเธอที่สุด ที่สุด
ค่ะและนี่ก็คือโฉมหน้าของพระเอกและก็นางเอกของเราในค่ำคืนนี้นะคะก็เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะขออนุญาตกล่าวประวัติบ่าวสาวให้ได้รู้จักกันมากขึ้นสักนิดนึงก่อนนะคะส่วนในส่วนของเจ้าสาวค่ะคุณสุรัตน์ปิยะวรนนท์นะคะหรือว่าคุณปิ๊กนะคะเป็นบุตรคนโตค่ะในบรรดาบุตรทั้งหมด2คนของคุณแม่สมจิตและคุณพ่ออนันต์ปิยะวรนนท์นะคะเจ้าสาวนะคะก็ศึกษาในระดับมัธยมศึกษาทั้งตอนต้นและก็ตอนปลายนะคะจากโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ในเอกสายศิลป์ภาษานะคะฝรั่งเศสค่ะจากนั้นก็ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะคะที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพสาขาโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะจากนั้นค่ะเดินทางไปทำการศึกษาต่อที่เบยจิงหรือว่าประเทศปักกิ่ง ปักกิ่งประเทศจีนนะคะโดยศึกษาในภาษาของภาษาจีนกลางนะคะที่ ประเทศจีนเบยจิง Institute of Tourism นะคะแล้วก็จากนั้นก็ศึกษาต่อที่ประเทศออสเตรเลียต่อโอ้โหหลายภาษามากเลยนะคะหลักสูตรภาษาและ Diploma of Business ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นยังศึกษา Diploma in Tourism Operation Management ด้วยปัจจุบันนะคะก็ทำการ ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะร้านปิกสปอร์ตแล้วก็ทำวีซ่าต่างประเทศด้วยนะคะในส่วนของฝ่ายชายค่ะเจ้าบ่าวของเรานะคะ คุณวราวุฒิตรีเวชวินิตหรือว่าคุณอุ้ยนะคะเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวค่ะหัวแก้วหัวแหวนนะคะของคุณแม่สุนันทราและคุณพ่อวันชัยตรีเวชวินิตนะคะเจ้าบ่าวนะคะก็จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและก็ตอนปลายที่โรงเรียนนครสวรรค์นะคะจากนั้นค่ะเข้าศึกษาต่อนะคะในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยมนเรศวรคณะเกษตรศาสตร์สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตรนะคะจากนั้นก็ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทต่อนะคะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการเกษตร การอุตสาหกรรมการเกษตรปัจจุบันนะคะก็ทำธุรกิจส่วนตัวเช่นเดียวกันนะคะ ทำร้านกาแฟค่ะชื่อนันเต้คอฟนะคะและนี่ก็คือประวัติของทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะก็โปรไฟล์แน่นเอียดค่ะเหมาะสมกันอย่างมากนะคะไม่น่าเชื่อว่าจะอ่านได้ยากขนาดนี้นะคะยาวมากๆนะคะเอาละค่ะแล้วด้วยความที่ว่าโปรไฟล์แน่นขนาดนี้มีดีขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบโฉมหน้าของคุณพ่อคุณแม่ของทั้งคู่กันก่อนดีกว่านะคะว่าสวยหล่อขนาดไหนหรือว่ามีเทคนิคในการเลี้ยงลูกได้อย่างไรนะคะให้น่ารักแล้วก็โปรไฟล์แน่นขนาดนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะทางฝ่ายเจ้าสาวก่อนเลยนะคะขอเรียนเชิญคุณแม่สมจิตและก็คุณพ่ออนันต์ปิยวรนนท์ค่ะฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะขอเรียนเชิญคุณแม่สุนันทาและคุณพ่อวันชัยตรีเวชวินิตขึ้นบนเวทีค่ะ